กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า King Legacy กันนะครับ เอาละครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาให้ดูชมหน้าผู้โชคดีแต่ละท่านนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยครับ เป็นไงครับ ใครทันบ้าง ใครได้รางวัลบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าผลไหนเหลือก็มาติดต่อได้นะครับ ว่าอยากได้ผลอะไรนะครับ ผลที่เหลือในกิจกรรมนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม บายครับ